โอไฮโอสวัสดีกันนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมา อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Hiwkun อ่ะก็ขออภัยที่หายไปตั้ง3สัปดาห์ติดกันนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ผมไม่รู้ชื่ออีกแล้วนะครับก็ตามชื่อคลิปผมเลยนะ <laughs> นั่นแหละครับ ลองเอาไป search ใน y8 กันได้นะครับผม ตอนนี้ผมก็แบบ มาถึงวันแรกก็มาจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยนะครับ เพียง เพียง ผมได้ปืนอะไรมาเนี่ย ถ้าสมมติว่ามีเสียงกล้องจากเกมผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมก็แบบหูฟังข้างๆอยู่ไม่เกิน10 เมตรของ เกมผมนะ <laughs> นำมาณวัดที่4กันนะครับ ปืนพกที่แบบสรรหาไม่รู้จะเรียกว่าจะสรรหายังไงครับ แรกๆก็ซอมบี้ไม่ค่อยเยอะ แต่ก้าวต่อไปหลายๆวันที่ผ่านมา ซอมบี้เยอะเป็นสปาร์ต้า300กันแน่นอน 100% อ้าวล่ะ ถึงวันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ โอ๊ยคอ อวตารผมเป็นอะไรเงี้ย เอ้ย มาครับ <coughs> โอ้ย เอ้ย ลืม โอ้ย ต่อไปจะพูดอะไรดีนะ เอาลืมแล้ว เอาแล้วบรรลัยแล้ว ผมจะพูดอะไรในคลิปดีเนี่ย เอ้ย ขอคัดมากันนะครับ โอเค สวัสดีกันทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะ Hiwkun ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน เกมยิงซอมบี้หันษากันนะครับ โอ้ย จบนานพอดี โอ้ย โอ้ย ยังพูดอะไรไม่จบเลยก็ปิดคลิปแล้วสลอเนี่ย มาไม่เป็นไรครับ เกมนี้มันมีหลายวันก็คือแบบ Hunting Rifle นี่ใช้ไม่ได้เรื่องเลยแต่แรงใช้ได้ครับ เดี๋ยวขออธิบายเกี่ยวกับเกมนี้กันหน่อยนะครับ เกมนี้เราได้รับบทเป็นอะไรนะ ทหารรับจ้างคนหนึ่งที่แบบ รอดจากการแบบอะไรนะหนีจากซอมบี้ได้นะครับ แล้วก็มาอยู่ที่ณฟาร์มแห่งหนึ่งที่แบบ มันเป็นที่รกร้างนะครับ แล้วก็แบบ เราก็ต้องทำการเอาชีวิตรอดประมาณ40วันกว่าจะกองทัพจะมารับตัวเรานะครับ <laughs> ตอนนี้แบบ ไม่รู้สิครับว่าผมจะรอดไปนานสักแค่ไหนกัน เรามาลุ้นกันนะครับผม โอ้ย Hunting Rifle <laughs> ทีละ5นัดก็จริงแต่ว่ามันไม่พอยิงกับซอมบี้เลย damage ใช้ได้นะ แต่มันไม่พอยิงเลยแม้แต่นิดเดียว <laughs> 5นัดให้มาคุ้มเหลือเกิน จะใกล้หมดแล้ว แล้วตัวสุดท้าย เอากระสุนหมด อ้าวใส่เปี้ยง โอ้ได้เอเคมาพอดี สวรรค์ด้วยประธาน เอาล่ะ เราก็จะมาแบบด่านถัดไปกันนะครับ อ๋อ พอดีผมเริ่ม พูดชี้แจงไปเลยนิดนึงว่าแบบ ขออภัยกันด้วยนะครับที่หายไป3สัปดาห์ติดนะพอดีผมก็แบบค่อนข้างแบบ คิดไอเดียในการทำคลิป short หรืออะไรประมาณนี้เรื่อยๆนะครับ และสาเหตุที่ไม่ได้ลง3สัปดาห์เต็มเพราะเอาง่ายๆไหมครับ หมดไฟครับ มันหมดไฟ <laughs> ผมคิดไอเดียอะไรไม่ออกเลยแบบในการทำวิดีโอนู่นนี่นั่น ดังนั้นผมก็เลยแบบ ไหนๆก็แบบคิดไม่ออกแล้วก็แบบมาทำไอเกมนี้ผมนึกออกพอดีก็เลยแบบ มาทำให้ เพื่อนๆดูนี่แหละครับผม ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกมาสนุกหรือไม่ก็ ขอหวังว่าจะแบบมีคนดูและสนุกไปกับผมนะเกมนี้ ถ้ามันน่าเบื่อก็ขออภัยกันด้วยนะครับซอมบี้ใกล้หมดแล้วแล้วก็ใกล้จบด่านซะด้วยสิ ช่วงนี้เหมือนผมรีบเลยนะเอาจริงนะ ล่ะมาเลือกด่านนี้กันครับเอาละ ตอนนี้เราก็อยู่ในวันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวขอเข้าเกมกันสักครู่หนึ่งนะ โอ้ยโอ้ยคอโอ้ย วันที่28หรือเปล่าวะ <laughs> หนังสือข้างๆตัวเล็กนะครับ โอ้ย ให้ตายจริงเถอะ ไม่เป็นไรช่างหัวมันแล้วกันนะโอ้ย ไอ้วันที่ ผมโอ้ยมาโฟกัสกับซอมบี้ก่อนครับ ตอนนี้ซอมบี้เริ่มเยอะเกินครับ เอาล่ะผม น่าจะวันที่28นั้นแหละครับ คือเราต้องเอาชีวิตรอดประมาณ40วันจากซอมบี้ในฟาร์มกันนั่นแหละครับ เอาสรุปง่ายๆผมหายไป3สัปดาห์ส่วนหนึ่งผมก็ร้อนด้วยส่วนหนึ่งก็หมดไฟแล้วก็แบบ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดีผมก็เลยแบบ พลางๆก็เลยจะทำคลิป short ไปเรื่อยๆนะ โอ้ยินดีต้อนรับสำหรับคนที่แบบกด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะ จะว่าไปก็ยินดีต้อนรับกันนะครับยินดีต้อนรับทุกคนที่แบบ เข้ามาดูผมกันนะ ถ้าเป็นไปได้ก็นะฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะ อ้าวจบแล้วโอ้โหเราเสีย เรานี่ไปแล้ว มาดันถัดมา M16 ครับวันที่นะวันที่เท่าไหร่นะ33โอ้ อย่างน้อยเราก็ได้ปืนเก่งๆมาใช้แล้วกันนะครับ ให้ทายจริงช่วงนี้ผมเป็นอะไรกับการคลิกขวามาก ผมได้เล่นเกมบนคอมมากเกินไป นะครับ จะว่าไปนี่ โอ้มันเริ่มเยอะกันเกินไปผม จะทำไงดีนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ให้ลูกน้องผมด้านล่างจัดการเองแบบ แต่ละคนเก่งอยู่แล้วในการแบบเฉือนไข่ซอมบี้นะผมแบบเฉือนเข้ามาสดๆเลย ไม่รู้ว่าจะจำนวนกระสุนจะพอยิงกันหรือเปล่า ช่วงนี้ตัวละครอวตารผมเป็นไรปากไม่ค่อยขยับแล้วก็แบบ ไม่เป็นไรหรอครับ ให้ตายจริงช่วงนี้อากาศร้อนเหลือเกินในช่วง โอ้ไม่น่าเลือกช่วงแบบมาแค่ตอนเที่ยงเลยนี่นะโอ้ยคิดถูกหรือคิดผิดมาแคสช่วงเที่ยงนี้ตอนนี้ก็จะบ่าย 1และบ่าย 2แล้วเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ยอ๋อโอเค มาด่านถัดมาครับ โอ้ grenade launcher เฉพาะกิจ มาเพียว ดีนะครับ เกมนี้กระสุนไม่จำกัดนะ ผมก็เลยยิงได้เรื่อยๆเปียง อ๋อลืมตอบคำถามหนึ่งอย่าง คนดูถามผมนิดนึงนะว่าแบบ อะไรนะแบบเพื่อนๆมีเพื่อนหนึ่งคนถามผมว่าแบบ ในแบบตัวเองเล่นเกมอยู่บนคอมได้แล้วทำไมไม่แบบ อะไรนะเล่นเกมในคอม ผมขอตอบนะว่า ผมสำหรับผมนะก็เล่นเกมบนคอมได้แต่ว่าผม ไม่สามารถอัดคลิปแล้วก็อัดวิดีโออย่างนี้ได้ครับ เพราะว่าคอมผมมันค่อนข้างเก่าจัดแล้วก็พวกโปรแกรมอะไรบางโปรแกรมมันไม่รองรับนะไอ้ที่ผมอัดมาได้มันเป็นโปรแกรมแบบยุคเก่านะ ผมก็เลยอัดมาได้บวกกับไอ้ผมอัดเสียงใน โทรศัพท์ซะด้วยสิ นั่นแหละ ก็เลยแบบ ผมต้องเอามาใส่บนคอมแล้วก็ต้องเอาเสียงที่ พูดในโทรศัพท์ทั้งหมด เอามาใส่อีกทีครับนั่นแหละพร้อมกับอัดตัวละคร Vtuber ผมลงไปด้วยนะ นั่นแหละ ต่อไป ด่าน โอ้ใกล้วันสุดท้ายแล้วนี่นะวันที่39แต่เราเพิ่งจะได้ปืนนี้ตอนนี้นี่นะโอ้ คุ้มจริงๆงั้นเอาเป็นว่าแบบดีกว่าไม่ได้มาตอนท้ายกันนะแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปผมจนถึงตอนนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิป ไอ้10 กว่านาทีนะครับผมตัดมาจากตอนแรกอัดไว้ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะผมได้เฟลไปอยู่ตั้งรอบ2รอบนะครับเพราะซอมบี้เยอะเกิน นั่นแหละครับ ผมก็เลยแบบ ก็คืออัดประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งกว่าก็เลยตัดมาสัก10 นาทีเพราะว่าส่วนที่เหลือมันค่อนข้างน่าเบื่อหมดเลยนะครับผมลองดูแล้ว <laughs> แล้วคลิปมันจะยาวเกินไป ด้วยแล้วก็มันจะไม่มีไอ้ เดี๋ยวคน เพื่อนๆน้องๆที่ดูผมก็เลยแบบจะเบื่อก่อนนะก็เลยแบบ เอามาแค่นี้พอ เพียงพอที่แบบ ให้แบบหอมปากหอมคอกันนะครับ ตามนะ โอ้ด่านสุดท้ายเอาเป็นด่านนี้แล้วกันนะครับ ด่านสุดท้าย ผมเล่นมาเรื่อยๆก็เริ่มเหนื่อยแล้วฮะ1 ชั่วโมง30 นาทีปืนก็ปลดล็อกทั้งหมดปืนก็มีตามนี้แหละครับซ่อมบ้าน แล้วก็ อะไรพร้อมแล้วก็ลุยเกมเลยครับ วันสุดท้ายเฮลิคอปเตอร์จะมารับเราแล้วครับ ผมพูดไปพูดมา1 ชั่วโมงนี้ก็เหนื่อยไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ขอขอบคุณ พี่ๆน้องๆและเพื่อนๆกันทุกคนนะครับ ที่แบบ สามารถดูผมจนถึงตอนนี้ได้นะครับ ถึงจะน่าเบื่อกันไปด้วยหรือแบบอะไรนะแบบคลิปไม่ตรงปกอะไรประมาณนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ผมก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วอีกอย่างนึงถ้าแบบ ใครเป็นหน้าใหม่อะไรเพิ่งเข้ามาดูผมก็ขอบคุณกันมากๆนะ อยากให้อยู่กันไปนานนะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับ400 ซับด้วยนะครับ ที่ติดตามผมมาตั้งนานนะ ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี เป้าหมายของผมก็คือ 1,000 ซับ นะช่วยกันกดซับให้ผมด้วยนะ เป้าหมายของผม 1,000 ซับ ต่อไปก็ 10,000 ซับ ต่อไปก็ 100,000 นะครับ แล้วสุดท้ายก็1 ล้าน เป้าหมายผมมีอยู่แค่นั้นแหละ ถ้าทำได้ผมก็จะมีเป้าหมายทำด้วยนะ ส่วนหนึ่งผมก็ยังคิดไม่ออกว่าจะตอบแทนยังไงดี ถ้าถึงจริงๆนะ งั้นก็แบบถ้าถึงจริงๆก็ช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะคะว่าจะ เอายังไงดีนะ <laughs> โอ้ จบเกมแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ยืดเส้นยืดสายทั้งหน่อยดีกว่า โอเค เสร็จแล้วครับ โอเค มาพูดกันปิดคลิปกันนะครับ ขอขอบคุณกันด้วยนะครับ ที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะ และคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้กันก่อนนะครับ ไว้เจอกันวันหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไร รับชมผม แล้วก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้กันไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไร ผม Hiwkun ไซโยนาระนะครับ บ๊ายบาย